ชาดกชาติที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัญจบัณฑิตชาดก บัณฑิตเจ้าเล่ห์เจ้าอุบาย ศิลปินมุกดาเมืองนครเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัว พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ทำลายลงทันแก่ท่านผู้ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายผู้ใด ย่อมได้รับผลสนองสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งทันตาเห็น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย เพิ่นว่าดินเอ้ยดินแดนไต มีคนอยู่แต่ผัดใดจ้องกันไว้เป็นต่อต่อ แผ่นดินใดนอพอมีทางดินโนและน้ำมีทางไม้ เสือละสะอ่อนคนเที่ยวแย่งอยากแบ่งเอา เดโนเฮา เอีย โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยนา เอาละ ฟังเรื่องดีเรื่องหายมีทั้งชายปวงทั้งหญิง มีทั้งกามข้าเมฆก็มากมายหลายเรื่องฟังการเมืองการบ้านสมัยเฮา แต่ข้าวเก่า แต่มาล่างผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าก้าวแจ้ง สิขอบอกแจ้งแจ้งเมืองหนึ่งซื้อมิตรทิลา มีพญาของเมืองผู้ซื้อตรงคงที่มาเหสีก็มีซ่อนสนมนางนั่นก็หลายหมื่นมีอำมาตย์ใหญ่น้อยคอยช่วยซอยถวาย งานพระองค์เขตข่ายในพระราชภาละราชกิจพระราชา นั่นครอบครองนาครกวง ราชบัณฑิตนั้นมีหารวมกันนั้นหาทานคอยเบิ่งเมืองเบิ่งบ้านประสานเชื่อมส แนวมีผู้เฒ่าแก่แล้วทั้งสีชลาหลาย แล้วยังมีทั้งชายหนุ่มขนองยังหน่อย เป็นผู้คอยแถลงต้านการงานด้านต่างๆเกิดอิจฉาอยู่ข้างสมัยนี้นั่นต่อมา บัณฑิตหนุ่มนั่นหน้าเล่ากะเก่งงานหลายคนชราจนอายแต่ละงานนั้นสาเท เลยอิจฉากันแย่คนชรามีกลุ่มบัณฑิตหนุ่มขาดหมู่เพื่อนทำงานเทแต่ผู้เดียว ความลับเกิดโลภเลี้ยวในพระราชวังหลวงทำงานขวางขัดกันแต่ละวันบ่มีกล่าว ความลับมีบ่หันกล่าวไขขานต้านต่อ สีสหายผู้เฒ่าเสียหาเรื่องเรื่องประหารหาความไปก้าวต้านทุนเทศเนื้อหัวพระราชา ก็เลยลงสั่งประหารเอาไว้ คิดถึงคนเคยใส่ไปมาหาง่ายพระสิตายจากจอยพระองค์เจ้าได้หำให้ ออกพระโอษฐ์ว่าไว้บ่มีลั่นขึ้นกลับมีหลายแนวคือความลับล้วนแต่พาตายได้ มเหสีคนไก่คนในเมืองพระที่นาง หาวิธีซอยไว้ เอาคนใส่ซอยงานและมีสารทรงให้บัณฑิตนมระวังโต บุญพลาพา โล พาโล จังบ่ตายปางนั้นถือพระขันไปแล้วก็ยังมีแนวซอยความลับเปิดเรียบร้อยบ่มีเรื่องส่วนจริง ผลคดีก็จังวิ่งเวียนมาใส่ทั้งเจ้าของสีบัณฑิตชลาเอ้ยสิเท้าตายจนได้ บัณฑิตเฮานั้นขอไว้นี่ท่านทำสอนว่า ให้ทุกเด้อแก่ท่านทุกอันนั้นแม่นละเจ้าของสุภาษิตถูกต้องเพิ่นเขียนว่าแต่นั้นนั้น ว่าโยทันเทนะอทันเทสุอปทุเทสุทุสติเด้อยายให้คอยฟังเอาไว้ ทัศนะมันตะลังฐานังขิปปะเมวะ นิคัวสตินั้นผู้ลงทันสิได้แก่ ผู้เบียดเบียนโนทอนั้นผู้เบียดเบียนโนโมนั้นคนสิโลม แม่นเท้าตายทันตาแท้ แม่นบ่น นหวานเลิงเลิงเอ้ย โอ้ยโน โอ้ยโน โอ้ยนาโอ้ยนา โอ้ยละนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ทำลายลงทันแก่ท่านผู้ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายผู้ใด ย่อมได้รับผลสนองสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งทันตาเห็น